แพทเทิร์นกางเกงขาเล็กและขาใหญ่ต่างกันนิดเดียว มาฝึกดัดแปลงแพทเทิร์นขาเล็กให้เป็นขาใหญ่กันค่ะ ดินสอก่อน เริ่มจากขาชิ้นหน้าก่อน ขาชิ้นหน้าถ้าเราทำขาใหญ่ เราจะไม่ไม่โค้งเข้ามานะคะ ไม่โค้งเก็บแบบนี้นะคะ พี่รีจะ ขีดตรงนะต่อเนื่องจากเส้นที่เราขีดจากสะโพกลงมาหาเป้านะคะ มันจะมีเส้นที่เราวัดรอบสะโพกหารสี่แล้วขีดตั้งฉากลงมาหาเส้นเป้า นะคะ มันจะมีเส้นนี้นะ พี่รีจะลากเส้นนี้ ตรงลงมาหาปลายขา อ่าเราก็วางให้ตรง นะวางให้ตรงแล้วเราก็ลากตั้งแต่สะโพกนะคะ ลงมาหาปลายขา เพื่อทำขากระบอกใหญ่ นะ ขีดตรงลงมาพี่รีจะใช้เส้นนี้นะ เดี๋ยวจะเติมสีให้เราวัดลงมาแล้วนะเมื่อเราวัดลงมาแล้วลองวัดดูนะคะ จาก กลางขา มาหาเส้นที่เราขีดตรงลงมาได้กี่นิ้วนะตัวนี้พี่รีได้ห้านิ้ว อลองวัดขีดออกมาข้างหน้าให้เขาได้เท่ากัน อันเนี้ย ห้านิ้วให้เขาได้เท่ากัน จุดนี้นะคะพี่รีจะขีดเชื่อมต่อหาเป้ายื่นหน้า แต่ว่า ตรงนี้ นะคะตรงนี้จะต้อง นะตรงนี้จะต้องไม่เกินนะคะไม่เกินจุดของเป้ายื่นหน้าจากจุดนี้นะคะออกมา ตรงนี้พี่รีวัดออกมาหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะหนึ่งนิ้วครึ่ง จุดนี้จะต้องไม่เกินหนึ่งนิ้วครึ่งน้อยกว่าได้เท่ากับได้อยู่ นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนมันจะมาตีกันขาในนะคะมันจะมาตีกันนะพี่รีขีดตรงไปเลยนะ อันนี้ขีดตรงไปเลย พี่รีจะใช้เส้นนี้แทน อันนี้คือสิ่ง ขาที่พี่รีจะใช้นะคะพี่รีใช้สีเขียวนะขีดทับก่อน เดี๋ยวพี่รีขอขีดแบบนี้เลย มันอาจจะเส้นใหญ่ นะคะแต่ว่ามันทำให้เราเข้าใจ พี่รีจะตัด พี่รีจะใช้เส้นนี้นะทุกคน มาหาเป้ายื่นหน้า ที่เหลือคือใช้เส้นสีน้ำเงินเลยปกตินะคะแต่อันนี้พี่รีเสริมขึ้นมาเพื่อให้เราเห็น เพื่อให้เพื่อให้เราเห็นชัด ส่วนด้านข้างด้านข้างพี่รีก็ใช้เส้นสีนี้เลย เราจะได้ขาใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าด้านบนเราจะใช้องศาเดิม สะโพกเดิม พี่รีขออภัยด้วยนะทุกคนคือเส้นมันก็จะดูใหญ่ พี่รีจะใช้เส้นที่เป็นสีเขียวนะคะชิ้นหน้านะ สีเขียวไอ้ส่วนไอ้เส้นสีแดงสีน้ำเงินนะคะสีแดงสีน้ำเงินนี้พี่รีไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าเราต้องการขาใหญ่นะชิ้นหน้าพี่รีเสร็จแล้วนะคะส่วนของด้านบนนี้เราใช้สีน้ำเงินเลยนะ ลากลากมาแล้วก็ไล่ตามสีเขียวลงมานะต่อมาชิ้นหลังของพี่รี ชิ้นหลังพี่รีจะ ขีดนะคะจากเส้นสะโพก ให้เขาตีขนานคู่มานะคะตีขนานคู่มากับขาตัวนี้เลย นะคะ สะโพกจุดนี้มาหาจุดนี้ เขาห่างกันเท่าไหร่ จุดนี้นะคะ เส้นสะโพกตัวนี้พี่รีห่างประมาณหนึ่งนิ้วกันนิดๆนะคะหนึ่งนิ้วกันนิดๆเราก็มาจุดชิ้นขาชิ้นหลังโอ้ขาชิ้นหน้าตรงสีเขียวพี่รีนะคะ หนึ่งนิ้วกับนิดๆ วัดออกมาจากเส้นสีเขียวนะคะออกมาหนึ่งนิ้วกับนิดๆอันนี้จะเป็นชิ้นหลังพี่รีจะขีดตรงนะคะขีดตรง นะเป็นขาของชิ้นหลัง ขีดตรงขึ้นบน ขีดตรงขึ้นบน เป็นขาชิ้นหลัง แสดงว่าชิ้นหลังของพี่รีนะคะพี่รีจะใช้สีนี้นะ สีส้ม อันนี้ในกรณีที่เราต้องการทำขาใหญ่ เราไม่ได้ต้องการ ขาเล็ก นะขีด ทุกคนต้องใช้ดินสอนะคะ อ่าส่วนข้างบนนี้เราจะใช้เส้นเดิมสีแดงขึ้นไปเลย นะคะอันนี้คือ ชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังส่วนปลายขาใช้ร่วมกันนะ ต่อมา ชิ้นหลังจากเส้นกลางขา นะคะออกไปฝั่งด้านนี้เท่าไหร่ อันนี้นะคะประมาณหกนิ้วกว่าเนาะฝั่งนี้ก็ให้เท่ากันนะคะ ฝั่งนี้ก็ให้เท่ากัน วัดขาออกมาเท่าไหร่นะคะ ฝั่งด้านในนี้นะคะออกมาเท่ากันแต่วัดมาจากเส้นกลางขานะวัดออกมาให้เท่ากัน เท่ากัน แล้วเราก็ นะคะ ช่วงเข่าอ่าช่วงเข่าเหมือนกันช่วงเข่าวัดจากกลางมาหาตรงนี้ได้เท่าไหร่ ของอันนี้ประมาณหกนิ้วครึ่งนะคะฝั่งนี้ก็ออกมาให้มันได้ประมาณหกนิ้วครึ่ง นะ เราก็ขีดตรงขึ้นมา ใช้ดินสอก่อนนะคะ พี่รีขีดตรงขึ้นมาก่อน แล้วตำแหน่งนี้ ค่อยๆโค้งมาหาจุด เป้ายื่นหลัง เนี่ยจะใช้จุดที่โค้งไม่เยอะนะจุดที่ประมาณเลขเจ็ดนะคะของพี่รีจากเข่าขึ้นมาประมาณเลขเจ็ด นะ สรุปชิ้นหลังพี่รีนะคะจะใช้เส้นนี้ นะคะ ส่วนเป้าช่วงนี้นะคะเราจะใช้เส้นเดียวกัน จะใช้เส้นเดียวกันกับสีแดงเลย ส่วนปลายขานะคะก็เท่ากันนะคะเท่ากัน เท่ากันกับสีเขียวนี่เลย นะคะ